วดเสริมดวงให้เพิ่นนำแน่ค่ะปู่
โอ้เสริมดวงเนาะลูกเนาะ
จ้า
ของเราไลฟ์สดบ่
ของเจตูอัดคลิปค่ะ ของเจตูเปิดแล้วมั้ง
เปิดแล้วเปิดแล้ว โอเคฮะเอาจังละ
สวัสดีค่ะปู่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจะเอาสบายดีสบายดี สาวแหล่พารวยเบิ่งแล้วรวย 5995พาโชค
สวัสดีค่ะปู่
เกตู่พารวย เพิ่งเดินทางมาฮอดลูก กลับจากจังหวัดพิษณุโลก
อืม
แวมาสุดทาง เมื่อยใส่กระนอนหัน ไปแวะเอาดอกไม้ดอกตอกอยู่บ้านน้ำ
ค่ะ
เมื่อนี้มากะพอดีกับมี FC เนาะทางช่องเบิ่งแล้วรวย59เนาะลูกเนาะ
จ้า
ได้เอามาเปิดโชคเปิดลาภน้ำพอก็คือคุณ สมภารนาราชคุณสมรนาราชเพชรบดีพรมโคตร ธิดามาศนาราช ธนวัฒน์นาราชเด้อพี่น้องป้องไป ตลอดถึง นางสาว ประสบแสง โนภัยวะเนี่ยเกิดวันจันทร์ที่2เดือนมิถุนายน218ถวายผลไม้ให้เจตูไปซื้อ200
ค่ะ
บาทเด้อ คนราชโนรักเชื้ออีก200 บาทผู้นาคขอกราบขอบพระคุณพี่คุณน้องทั้งหลาย เพราะว่าวันพระนี้ผู้นาคสิได้ทำพิธี สวดเสริมเพิ่มชะตาส่งราศีแก้ปีชงเนาะให้ลูกให้หลานทุกๆวันพระนั่นแหละพี่น้อง
ค่ะปู่
ผู้นาคขอกราบขอบพระคุณก็แล้วกันพระพี่น้องกองป่ายทั้งหลายผู้ที่มีรายชื่อผู้นาคเสียวลงไหสิไปร้อยให้ก็คือปีหน้า <laughs> วันเพ็ญเดือน12ปีหน้า
ค่ะปู่
นั่นล่ะบัดนี้ผู้นาคไปมาผู้นาคนี่หยังมาบอกให้พี่ให้น้องฟัง ผู้นาคก็ได้ไปเอาพระพุทธชินราชพร้อมด้วยยันซึ่งเป็นยันประจำวัดพระพินราชของเราคือยันอกเรา
อืม ค่ะ
เด้อพี่น้องป้องไปนี่ผู้นาคเศร้ามาพร้อมเพราะว่าไปมาแล้ว นะแล้วก็ สลับหลวงพ่อพระพุทธชินราชนั่น โอ้เอาการเติบอยู่
เป็นไดปู่
12,000
อืม
12,000ผู้นาคกจกใช้โลด
ค่ะ
นะอันนี้ตั้งหากเอามาแล้วก็เอามาให้ครบเนาะคุณว่าเนาะแต่
อืม จ้า
ค่ะ
ว่าผู้นาคสิบ่ท่านให้พี่น้องเห็นเพราะว่าเสียไว้หยังเสียไว้วันที่30นะลูกเนาะ วันที่ 30เอามาเป็นประธานเงินห้างให้เฮา
อ๋อ
โอ
ค่ะ
โอ้เฮ็ดคือเก่าแต่ว่าผู้นาคไปผู้นาคได้ตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้อง
้สาธุ
ซึ่งตัวเลขตัวนี้นี่ เป็นตัวเลขที่เคยสร้างชื่อเสียงสร้างบารมีให้ปู่นาค เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว นะพี่น้อง
ค่ะปู่
จ้า
ฟังไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว3ตัวตรงๆวันนี้ปู่นาคได้บาโคตรมานั่น แทบสิบ่เชื่อว่าเลขตัวนี้มันจะกลับขึ้นมาหาปู่อีก
อืม
ได้บาโคตร3ตัวตรงๆเหมือนกันลูก
ค่ะ
แล้ววันนี้มันตรงกับบ้านเลขที่ปู่นาคเพียงแต่แค่ว่ามันสลับตำแหน่งกัน
ค่ะ
เลขที่ปู่ได้นะแล้วปู่ก็ปล่อยเพิ่มด้วยก็คือเลข684
684
684
684เด้อพี่น้องซึ่งบ้านเลขที่เฮามัน48เนาะ
จ้า
นั่นละ เลขบาร์โค้ดของหลวงพ่อพระพุทธชินราช684เพราะว่าปูตั้งใจหลาย ก็เลยว่าปล่อยต่องวดเลย ปล่อยต่อไปเป็นชุดที่3แล้วเนาะเจตัว
จ้า
ได้ชุดแรกกับพี่น้องป้องไปก็เห็นเลขของปูนาคคือ2351อันนี้ปล่อยเป็นเลข3ตัวนะพี่น้องนะ คือ6 8 4วันนี้ปูนาคบ่ปล่อยเด้สิเหลือแค่ตัวเดียวคือ วันที่30เงินห้าง
เงินห้าง
ค่ะปู
เท่านั้นงวดนี้ก็สิลดลงมาเหลืออยู่แค่4ตัวงวดก่อนหาชุดเนาะ
จ้า
ค่ะ
งวดก่อนหาชุดแต่ว่างวดนี้เหลือแค่4ตัวนี่พี่น้องป้องไปเบิ่งเอาเด้อ แคปหน้าจอไว้ณเวลานี้ตอนนี้ เลขปูนาคมีอยู่ซ้ำนี่ ได้แก่ประกอบด้วยเลขของปูอายตนะ23เลขดอกไม้มหัศจรรย์ ที่ขึ้นอยู่ ข้อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตคือเลข 51บัดนี้เลขบาร์โค้ดซึ่งตรงใจกับปูนาคมากหลายคือ684เลข
ค่ะปู อืม
บาร์โค้ดของพระพุทธชินราช
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องฟังไปแคปหน้าจอไว้ปูนาคปล่อยถือว่าปล่อยต่องวดปล่อย3ตัวคือตัวนี้ตัวเดียว
หกแปดสี่
นอกจากหันมี 2ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็อีกตัวสุดท้าย กายพี่น้องฟังไปจะเตรียมตัวเบิ่งว่าวันที่30ปูนาคเอาเงินทางทำจะได้ตัวอะไรอัตราได้ตัวเลขอะไร จะตรงใจพี่น้องบ่ นะเลข3ตัวนี้คือกันนี่3ตัว2ตัวนี้กันให้ไปหาหยิบลอตเตอรี่เอาไว้ก่อน เนี่ยพี่น้องฟังไปถ้าผู้ใดมักก็จัดไป ถ้าผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไป เลข เพิ่นหยิบออกมาแม่ปูนะว่าได้บาร์โค้ดตัวใดเนาะได้บาร์โค้ดตัวใดเนาะออกมาปูตบมือแห่เลยก็ไปยังเลขตัวนี้ปูนาคไปนั่งเอาได้684 3ตัวตรงๆตอนนั้นน่ะแม่คู่เพิ่นพากันถือหลายถือผู้ละล้านก็มีผู้ละ700,000 800,000ลูกหลานที่มาสวดว่าพอเคยเห็นเงินแสนก็ได้เห็นเงินแสนให้ความกันมากข้างหน้าบ้านเขามาหาปูนาคผู้มาอยู่น้ำปูนาคพอเคยเห็นเงินหมื่นทำงานมาชีวิตไม่เคยเห็นเงินหมื่นก็ได้เห็นเงินหมื่นปูนาคก็เลยว่า
อืม
ถือว่าคันเป็น2ตัวพอสิบ่อัศจรรย์ใจลูกแต่อันนี้มันตรงกันทั้ง3ตัวเลยเนาะปูก็เลยว่าถือโอกาสปล่อยเลยเพราะว่าชอบอยู่แล้วจะในกระเลขบ้านที่เจ้าของพ่อเพิ่นจะให้โชคอีกเอามาครบชุดเลยนะพี่น้องปองไปถือว่าปูนาคไปได้ตัวเลขสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องหวังว่าเลขปูนาคคนนี้คือสิบ่เป็นตรงกับ
ค่ะ
<laughs> ผู้ข้าเจ้าดังๆดอกเนาะคือสิพอหาซื้อกันได้อยู่ เหลือสุดท้ายเด้อพี่น้องเหลือคงสุดท้ายของปูนาค ก็คือคืนวันที่30เดือนนี้มันมี31นี่เนาะ
ค่ะมี30ค่ะปู
มี 30 จ้ะ
มี 30 วันที่30เขาก็ทำมาล้อลุ่นไปต้นกันตอนนี้พี่น้อง ปูนาคก็มีตัวเลขนี้แหละตอนนี้ที่ไปที่มาก็คือบาร์โค้ดของพระพุทธชินราช
ค่ะ
นะซึ่งตรงใจกับปูนาคมากหลายนั่นเป็นบ้านเลขที่นั่น ส่วนเลข23ในเลขผู้อายตนะผู้ไปนั่งสมาธิภาวนาปล่อยแต่วันที่16คนนี้นี่
ค่ะ
ปล่อยต่องวดเลย
16ตอนแรก
16ตอนแรกพอเลยส่วนเลข51นี่พิจารณาหลังจากตอนนี้มาประมาณ3วัน
ค่ะ
พอไปยังตีเห็นเลข5ขึ้นงามครับเท่าทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ ย่างมาตอนนี้ก็ยังเห็นที่เก่าอยู่เลขหาหนึ่งเนี่ยแต่เลขเห็นตัวเดียวดิก็เลยว่าโอ้ยเขาจะให้ก็ให้ครบสองตัวรถพอให้ตัวเดียวคงขายดีก็เลยวางสินะ
จ้ะ
อืม
ดอกไม้พลาสติกแต่มันกลายเป็นตัวเลขอยู่คอท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันโตเนาะผู้ถวายก็เลยเห็นเป็นเลขหาหนึ่งทุกวันนี้ยังเห็นอยู่เลี้ยวไปนี่ก็ยังเห็นอยู่แต่ว่าบ่สามารถที่จะให้ลูกเต้าเป็นผู้หญิงเนาะขึ้นมาทั้งที่ได้
จ้ะ
อ๋อค่ะปู
ขึ้นชั้นที่สามได้นะแต่ว่าปูใครไปอยู่ status ของปูที่ท้ายไว้นะอยู่ในรูปว่าโลกยังปูเห็นยังปูบ่จะนั่นแหละตอนนั้นจะเห็นชัดมากจะเห็นชัดมากคือเลขหาหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องพ้องไปมักกะจัดไปบ่มักแล้วก็ผ่านไปเด้อเดินทางเมื่อวานนี่ก็บ่คิดว่าสิไปฮอดเร็ว ตอนหัวมันบ่ายโมงเนาะสาวแหล่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยบ่ายโมงกะสิมาถ่ายอยู่นี่คืนนึงก็ได้เอาเช่าเลยเพราะยังไงก็เป็นวันพุธชัยศรีพฤหัสชัยศรีแล้วก็เลยเดินทางกลับมาพักอยู่นครไทยมันค่ำลูกก็เลยพักอยู่หันตื่นยามมื้อเช้ามากก็เลยมาไทยบรรยากาศอยู่ที่ภูเรือ
ค่ะอืม
มากราบพระกราบสงฆ์อยู่
ค่ะปู
มาก็เลยมาแวะเอาต้นไม้ต้นไหลมาฮอดบ้านค่ำล่ะที่ปิดร้านว่าเป็นอย่างนี้ว่าสินอนแน่นั่นน่ะ
อืม
พอดีเห็นย่างออกไปพอดีเลยเอาซ้ำกูบ่เปิด <laughs> ซ้ำกูย่างมาเปิดรถไถ <laughs> บางละด้วยหาเก้านั่น ดีแล้วเอากุญแจไปน้ำเด้อลูกกันนะ
เศร้าแล้วว่าดีเนาะแล้วนั่นถือกุญแจไปอยู่
ค่ะ
เอามาสลายยากสาวแหลอีกนะ ถือโอกาสเพราะว่ายังเป็นคนที่ทำอะไรนะอยากเฮ็ดอยากทำอยากสั่งมาแล้วเพราะว่าซื้อต้นไม้มากเลยไปใหญ่เบิ่งลูก
ค่ะ
ก็มันสิพ่อบออยากเฮ็ดให้พ่องามภายในหนาวนี่เนี่ย อีกจักเดือนสองเดือนดอกไม้ขึ้นดูแลขึ้นก็สิงามเมืองทิวทัศน์เนี่ยเฮาซึ่งเฮ็ดห่วยพอเขาเลยนี่แล้วก็หวังว่างวดนี้ก็ เลขลั่นถ้ำก็ฝันดีดิ
<laughs> ฟันวางในปู
ฟังนั่งเลยปู
เอาฟังเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
เมื่อคืนนี่ละฝันเมื่อคืนนี่ละเป็นวันอยู่รีสอร์ทของโรงแรมเขานี่ละ
จ้ะ
หลังจากที่เอาพ่อบนมาแล้วเนาะขึ้นไปรถแล้ว นอนหลับฝันว่าปูไปเป็นงานอย่างนะคนหลายๆที่ทั้งลูกทั้งหลานเต็มลูกชายพ่อที่เป็นทหารน่ะนะ
จ้ะ
มันปกติบ่เคยฝันเห็นมันเสียนะกับหลานอาตีกับซุ้มเนี่ยแหละกับซุ้มดูแม่กับซุ้มกูซุ้มหลายคนไปปูหอบเอาบักมี
น่ะ
อืม
่ผลหมากลากไม้อย่างอยู่ทั้งต้นไม้ไปยองไว้ยองไว้ให้ลูกให้หลานมาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอากินอิ่มหนำสำราญกับเบิดทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ได้กินกันเบิดทุกคนน่ะ ปู่ก็เลยว่าตื่นยามมื้อเช้าก็มานั่งสิฝันให้แม่ครูสุครูฟังบ่เนาะแล้ววันนี้ก็เลยสุดท้ายแล้วก็ต้องได้ฝันก็ต้องได้แก้ว่าฝันดี
ค่ะ
จ้ะ
ว่าปกติแล้วฝันว่าหนึ่งขันเฮาได้ผลไม้หรือได้อยู่ได้กินนี่หรือปู่ได้ทำพิธีนี่ปู่ถือว่าปู่
อืม
ว่าเลขลั่นถ้ำเขาแล้วตอนนี้
เขาแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
จะไม่บ่มัน2 3กับ5 1
หาหนึ่งน่ะ
ค่ะ
นี่ก็6 8 4เพราะว่ามันมีอยู่สนิทที่ปู่ปล่อยไปตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถามว่าตัวเลขที่ปู่ปล่อยไปทุกตัวปู่มั่นใจหมดทุกตัว เพียงแต่แค่ว่าตัวใดสิโดดขึ้นบนตัวใดสิโดดขึ้นล่าง
ค่ะปู
นะเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องฟังไปพิจารณาฟังคำว่าปู่นาคและขี่จักรยานอ้อมมึงซะก่อนเด้อ
<laughs>
ว่าต้องพิจารณาญาณดิขี่จักรยานอ้อมมึงตะก่อนยามไม่แลกแจงไอ้ที่เสื้อปูนาคก็จังค่อยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปคันบ่เสื้อก็ผ่านไปเพราะว่าเป็นหยังปู่นาคเป็นเพียงแค่ชี้แนวทางนะลูกเนาะ
ค่ะ จ้ะ
บ่สามารถบอกได้คันปู่หูจักคักแน่ปานนั้นปะโท โยนที่เดียวตึมเลยบอกพี่บอกน้องขายให้ขายหน้าเบิดหล่นที่เดียวแต่นี่เฮาสีแนวทางกันซื้อเด้อพี่น้องปองไปเด้อปู่นาคเป็นคนที่ชอบอะไรพูดตรงๆแล้วมักตลกแต่แรงทีละไม่ซีเรียสแต่ว่าสั้นเถ่าแข้งแงกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นคนที่ไม่ชอบซีเรียส มักอยู่กับลูกกับหลานมีความสุขสวดมนต์ไหว้พระสอนธรรมะลูกหลานไปนะมีวัดหม่องไหนไปทำบุญไปบ่ทำหลายดอกนะมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นไป มื่อนี้เบิดกระเป๋า
มื้อนี้ทำจนหมดกระเป๋า
วัดกระเป๋าพี่น้อง
บ่ทำหลายดอกทำจนหมด
เบิดจริงๆนะ
ค่ะ
กระเป๋า
บ่ข้างสลึงบ่ข้างกระเป๋าจักสลึงอีหลีครับนี่คือเรื่องจริงมือนี้ไป
จริง
ว่าแต่ไปเงิน 25,000 ใส่กระเป๋าไปนะไปเช่าองค์พ่อคนมาหน้ามันเติมน้ำมันแน่ค่าอยู่ว่ากินทำบุญมาทางยายซะ
ๆอืม
ปู่นาคเป็นคนสั้นเด้อเพราะว่าเรามีโอกาสได้ทำบุญแล้ว
จ้ะ
เราไปวัดไหนเราก็ต้องไปหยอดตู้ที่ก็ว่าเติมพลังบุญมาก็ไปเติมพลังบุญไปพลังบุญไป มันสิไปเสีย ทำไมเราทำบุญไว้แล้ว ครูบาอาจารย์จะสอนผู้ตลอดว่าทำบุญไว้เถอะ ถึงเห็นเขาเห็นขอทานอยู่ข้างทางถ้าตัวเองไม่ทานอย่าไปติฉินนินทาเขามันจะย้อนกลับมาหาตัวเราถ้าคุณไม่ทานคุณเดินผ่านไปเลย นะแต่ปู่นาคบางคนสมบัติเห็นว่าปู่นาคหยอดเอาให้เบิดให้โดยบ่คิดนะท่านต่างทิมเผาผีต่างท่านปู่นาคจะทานไว้เพราะวันใดวันหนึ่งถ้าเราอาภัพอับโชควาสนาเบิดอีหลีแล้วบุญกุศลส่วนนี้สิย้อนมาหาเฮา เพิ่นสิบอกปวงสิแต่ว่าบังเอิญว่าชีวิตปู่นาคลำบากไม่ถึงเดือนสักครั้งนี่จำไว้ได้พี่น้อง
ค่ะปู
เคล็ดลับปู่นาคลำบากไม่ถึงเดือนสักครั้งหนึ่งจะมีผู้ใหญ่ใจบุญมาค้ำสู้ปู่นาคอยู่ตลอดปู่นาคไปไหนก็แล้วแต่เพราะเป็นอย่างหนึ่งปู่นาคกตัญญูบิดามารดาสองปู่นาคชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระจื้อไว้พี่น้องวิบากกรรมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพียงแค่ว่ากรรมสิหนักหรือสิเบาหรือสิบางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เป็นข้อคิดนะก่อนสิปิดคลิปนี้ มีหยังถามอีกบ่ลูก มีหยัง
บ่มีค่ะปู
คันบ่มีหยังถามแล้วปู่นาคก็สิบอกพี่น้องป้องไป FC ของสุเจ้าได้ว่า684เป็นเลขของพระพุทธชินราชบาโคตเลข23เป็นเลขปู่อายตนะ ที่ผู้เห็นขอเพิ่นบอกต่องวดเลข51ปู่นาคดอกไม้กลายเป็นตัวเลขอยู่ที่คอท่านพระพุทธเจ้าพระพุทธจารย์โตเฮาเนาะพี่น้องป้องไปเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ยำให้แหลกแตกให้ทีเด้อพี่น้องป้องไปเด้อเสื้อปู่นาคก็จัดไปบ่เสื้อแล้วก็ผ่านไปเอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคสิขอพักผ่อนเด้อเพราะว่าเดินทางมาไกลนะขอให้ลูกเต้าเล่าหลานพี่น้องป้องไปทุกคนเบิดเปลือโชคดีโชคดีวันที่1
ค่ะค่ะ ค่ะ
ธันวาคม 3-4 โมงแลงไซโยไซโยอยู่ร้านทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเด้
สาธุ
อสา ธุ
ธุ
สาธุ
งามหลายงามหลาย
สาธุ
เอาลูก